สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง Amata Lift นะคะ เรามี Alternative Product นะคะ มาแนะนำใหม่นะคะ ตัวนี้คือ เอส สิบเอ็ด นะคะ Platform Lift นะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับบ้านอาคารแล้วก็สถานที่นะคะ ที่มีการเล่นสเต็ปนะคะ แล้วก็เพื่อต้องการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการวีลแชร์นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย จะตอบโจทย์สำหรับพื้นที่ที่ไม่ต้องการติดตั้ง ramp นะคะ ซึ่ง ramp ตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้เสียพื้นที่นะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของเอ่อการลื่นเรื่องของความปลอดภัยอะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของจะไม่เหมาะกับคนที่ต้องใช้วีลแชร์ในลักษณะที่ต้องเข็นด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมาตอบโจทย์ในการใช้งานของผู้ใช้วีลแชร์ได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยแพลตฟอร์มนี้นะคะ สามารถติดตั้งได้ทั้งภายในและภายนอกอาคารนะคะ แล้วก็สามารถลิฟต์ได้ตั้งแต่ ห้าสิบ เซนจนถึง สาม เมตรนะคะ รวมถึงการใช้งานเนี่ยก็จะมีความนุ่มนวลเป็นอย่างมากนะคะ เพื่อให้เวลาผู้ใช้งานเนี่ยไม่มีอาการสะดุดนะคะ แล้วก็ด้านในค่ะ จะมีปุ่ม Emergency นะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานนะคะ แล้วก็จะได้มีความปลอดภัยสูงสุดในการใช้งานด้วยค่ะ